ที่ใส่หมูจ้ำบอก ไม่ใส่นักว่ามันก็จะเค็มก็พอเฮ้ย
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยจิมเด้อ
ไปยังแหมบ่
แม่ปลูกเด่นให้แหนมเก้าเอาไปหอมรถอะ
ฮะ
มันไงน่ะเก้านี่น่ะ
โอ้บ่ใจมันนะมันคุ้ม
เอา ห่มติ๊บไปเนี่ยนะ
ห้องกว้างเห็นนี่นะ
อืม
เป็นแต้นเป็นแต้นเขาจะเอาไว้เป็น
<laughs>
5 จัน9 จันก็ได้
เปิ่นของฝั่งกระท่าปูคะแนนฝั่งผู้ทรงเขาเปิ่นอย่างเตี๋ย
ไปเยอะจะได้ก็เยอะ
หน่อยเป็นอย่างเงี้ย
ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ โอ้หลังจากที่ตะกี้นี่ผมกลับไปกินข้าว อาบน้ำนอนรับได้งีบหนึ่งครับ ปีกมาที่ หมู่บ้านควายสันสลีก็ได้มา ฟัง ปศุสัตว์เป็น ชี้แจงแล้วก็แบ่งแปลงปลูกหญ้าให้กับชาวบ้านก็เรียบร้อยแล้วครับพอดีผมมาช่วงท้ายก็เลยบ่ได้บันทึกคลิปไว้นะฮะ บ่ได้ฟังตั้งแต่ต้นนะครับนะก็เลย ถ่ายรูปได้เห็นสักหน่อยแล้วก็ตอนนี้ครับภารกิจที่ผมจะมาคือมาปลูก เก้าไม้ที่ผมตั้งใจจะเอาไปปลูก ประมาณ 8-9 ต้นนะฮะ เนี่ยตั้งใจว่าจะให้
นี่เขาบอกกันมา
อาจารย์โกกับอาจารย์นามาปลูกแต่ มีอุบัติเหตุรถติดลมเอาก้าไม้ไปส่งให้อาจารย์บัตันนะฮะก็เลย บ่ได้ปลูกนะ เดี๋ยวคิดว่า โอกาสหน้าคงจะให้ อาจารย์ได้แวะมาปลูกแหมอย่างแน่นอนครับและตอนนี้ครับก้าไม้ที่เหลืออยู่ครับชาวบ้านก็เริ่มหาที่ปลูกกันละนี่ต้นหูกระจงนะชาวบ้านบอกว่าอยากได้ห่มมันขอไปปลูก ผมก็ ยินดีเลยครับใครจะเอาอย่างไปปลูกเอาไปเลยครับปอเดี๋ยวบอกครับเดี๋ยวเขาจะหาก้ามาเพิ่มมือเดี๋ยวจะเพาะมาเพิ่มมือครับ นี่ เสาะเลือกที่ปลูกได้เลยนะพ่อ
นี่เอาปลูกหน้าผามงัวนี่
ได้เลยครับ ถ้าปอบอกเดี๋ยว จะเพาะเม็ดกัน หมูมะม่วงงามม่วงคู่ม่วงป้อมอย่างมาเฮ้อ เอาม่วงเมียงเมียงเลยหน่อยไหมเนาะ
เอาม่วงเมียงก็ได้ม่วงก็ได้เป็นน้อยเถอะเนาะ
เอาเลี้ยงมดส้ม
ไม่น้อยได้กิน
เอาเลี้ยงมดส้ม
เอาม่วงจี้หีดมา
<laughs>
ม่วงมะเกา
ครับม่วงจีหีดได้ไปซ่องให้อยู่
เอาหน่วยไงไปเอาที่
ใครปลูกต้นอย่างพองอ่ะ
ปลูกต้นยางนาเนี่ยไว้กินเห็ดอะ
ยางนาแหละโอ้ยางนาเดี๋ยวหัวหน้าวาลาลิศมีเพียบเดี๋ยวจะเอามาให้ปลูก
เอาต้นยางนามาตัว
มานั่น
กินเฮ็ดแหละ
เอาไว้กินเห็ดเห็ดขอบก็ออกเห็ดโจโลเห็ดไข่เหลือง
ครับ กินเห็ด มีต้นอย่างมีต้นอย่างแฮม
ต้นอย่างแถม
มีใครอยากได้ต้นอย่างแฮม
เดี๋ยวเขามันโดนมะขามเขามีแล้วเนาะ
ครับ
เอาต้นอะไรอย่างแถมนี่มันจะดีนี่
มะกอก
บะกอกแน่นอนบะกอกนี่ขายก็ได้ขาย
นะ <laughs> ยาน้ำปูเนาะ
เนี่ยน้ำปูหน่วยมันก็ได้กินใบมันก็ได้ขายเอ้า
โอเค
ต้นบะกอก
บะกอก เต่าอีก่อนไข่นึกอย่างออกบอกเลยครับ
เอาน้อยไอ้เลิกน้อย
โอ้นี่
บอกได้
ห้องไอ้แล้วก็แห้ง
ห้องไอ้นี่มีแหงเลยเนาะ
คนห้องไอ้ก็ญาติ
แต่ว่านะ แต่ว่าเนี่ยคือไปตามกองเขาเอิ้นได้ยินก่อน
ได้ยินจะได้ อยู่กันนั่นจะได้ยิน
โอเคมาใจเหรอ
ไหนๆกันไหนๆละดูปลูกการปลูกต้นนี้เป็นตัวอย่างสักหน่อยเราตะกี้ต้นปุ้นพร้อมตัน นี่ครับ
ต้นปุ่นมันโคตรกันเฮีย โคตรกันเฮียไอ้ขี้มิงจ้ะเอ้
ไปขี้โคตรลักระหว่างนั่นไปขี้โคตร
ฮะ ไอ้ขี้มิงก็ไก่ป่ะ
อ๋อแล้วกะ
เดี๋ยวห้องปืนเห็นน้อยกัน
อ้าวปุ๋ยห้องปืนเห็นน้อย นี่ครับ
รักลุงหนานทำไม
ต้นแพรบารมีครับหูกระจง
จะไปแปลงก้ามาทัว
ผสมดินไง
เมียไม่เอามานี่หมดอ่ะ เดี๋ยวถามได้มั้ยนะ คนเหลือสักยังอ่ะ อะไร เริ่มต้นแล้ว
ต้น ต้นเอาตังใด เล็งเอาคนเดียวเด้อ เอาตีเปิ้นมาได้คุดข้างว่างนะ
ไปขุดอย่างนี้มา
<laughs> ไปคุดอย่างนี้มั่วเลย
คนเจ๊คุดอ่ะ
นี่ครับโอ้ยนี่ปัญญาปันสูง
เด้อ
ฮะ
มันได้อยู่
ไอเทพได้ยศแหละ
เงา
เพาะมาเก็บไว้ได้2 ปีแล้วนะนี่
จดแล้วกับเอาขี้มันเดียวนี่ ไอ้ขี้แล้วมันใช่อ่ะ
เสร็จแล้ว
นะ
เอาลัดเข้าไปในเลยค่ะ ห้องก้นหลุมแล้ว
ของก้นหลุมแล้วนี่ครับ
อย่างนั้นมา ของนก จักแล้วนี่ฮะ
โอเค2 ต้นละตอนนี้ มุมนี่ น้อยนี่ห่มตุ้มคุ้มมาเลยนะห้อนมานี่นั่งปืนนี่สบายแล้ว โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ เฮามาเริ่มต้น ภารกิจ ปลูกก็ไม่เฮาแหมสักรอบหนึ่งวันนี้หลังจากที่ภารกิจติดตาม อาจารย์โก้อาจารย์นาที่มาติดตามงานนะ ในเรื่องของอารยเกษตรไปเรียบร้อยละ เดี๋ยว หลังจากตัดนี้ จะมีกิจกรรมอะไรอย่างแหมก็ไปดูกันครับผมจะปลูกต้นไม้ได้แหมสัก 2-3เก้าก่อนนะเจอกันคลิปหน้าครับผม
จะช่วยเลยช่วยเลย อ้าวเอาขี้กระจาย
ขนตกจะได้มันเปี้ยอะไร
โดนจะได้ตัวผ้าไม่ใช้ละ
ตกปวดใจเลย
บกว่ามันเข้าอ่ะ
ซีกุปะซีไต
เนี่ย
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวน้อยตั้งจื่อก็ไม่เหียเด้อ คนละจื่อ <laughs> ปะยุงนี่ต้นปะยุงไงเนาะ
ปยุง ปยุง
โอเคครับขอบคุณครับ